สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเอามูลวัวที่บ้านคุณตาสุนาค่ะ
อ่า
เพื่อที่จะเอาไปหมัก ผ้าหมักย้อมมูลวัวค่ะ ตามมาเลยค่ะ
แต่เราเป็นเป็นขี้วัวเอาหรอก อายบอก ตักเลยบอก ตักใส่ไปยินข้างนั้น เออ อืม อ๋อ เอาใส่บ่
ต่อจากที่แล้วนะคะ เราไปเอามูลควายที่บ้านคุณตาสุนานะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานที่เราจะทำการหมักแล้ว
เราจะหมักมูลควายด้วยมูลควาย ยี่สิบ กิโลและต่อน้ำ หกสิบ ลิตรค่ะ
อ่ะเริ่มกันเลยนะครับ
เริ่ม
มาช่วยกัน อ่ะช่วยคุณยกแล้วหนึ่งสองสาม เราจะยกปึ๊บปึ๊บ
ถุงขาดได้นะแอม
ไม่เป็นไรให้มันขาดไปเลย โอเค อ้าวอันนี้มันฝ่ายทีนี้เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาใส่ครับลูก หนึ่งบัวนี่ก็จะน่าจะประมาณห้าลิตร เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ประมาณสิบสองบัว อ่ามาเอาบัวมาเดียว ก็จะได้สีนี้ใช่ไหมลูก
อย่านะหมด
เราเราเราคาดการณ์ว่ามันจะออกเป็นสีเขียว
แต่มันอาจจะเป็นสีเหลือง
เออมันอาจจะออกสีเหลืองหน่อยเราต้องต้องดูก่อนพอเราทำเสร็จแล้วถึงจะรู้ว่าผ้าที่เราทำเป็นสีอะไร
เหมือนกับจะออกมาเป็นเขียวขี้ม้าไหมคะ
เนาะเขียวขี้ม้าเนาะ
สีสีมันน่าจะออกมาประมาณโทนเขียวขี้ม้าค่ะ
เออประมาณนี้
เพราะว่าดูจากลักษณะถ้าเขียวขี้ม้านี่สวยค่ะ
น่าจะสวยอยู่นะ เออ
โอเค
เดี๋ยว ไหนละไหนดูสิ นั่นดีอาจ่อยมาแล้วอาจ่อยจะมาช่วยแล้ว
แหมวันนี้เรามีผู้ช่วยพิเศษนะคะมี
อ่า เรามีผู้ช่วยพิเศษนะครับสุดยอดเอ้าแล้วสิเบี้ยให้เด้อเอ้า
มีน้าจ่อยมาช่วยคนด้วย
<laughs> นี่นะจ่อยจะได้ออกวิดีโอด้วยกันนะครับ
ขอบคุณน้าจ่อยผู้ใจดีด้วยนะคะ มาช่วยเด็กๆด้วย ในการผสม วิธีการทำอาจจะมีกลิ่นบ้าง
อาจจะแบบ มีกลิ่นปะปะปนนะฮะในขณะที่ท่านดูวิดีทัศน์ไม่มีกลิ่นนะฮะแต่เรานี่เต็มเต็ม
อ่า
อ่ะ น่าจะใส่อีกกี่บัวลูก อ่า
สามแล้ว
สามแล้วอ่าถ้างั้นกะให้ กะให้น้ำเลยจากมูลควายประมาณสัก สักสิบเซน ครับหมักนี้เราก็จะหมัก หมักไว้เป็นเวลากี่วันสองวันใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากให้มันสีเข้มมากๆเราก็ห้าถึงเจ็ดวันได้ครับ
อ้าวเอาน้ำมาใส่เพิ่มให้ครูโจ้
ไม่ครับแค่นี้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกรอง อืม
หมักทิ้งไว้สองวันสองคืนและอีกสองวันเราจะมาเปิดดูกันค่ะ
ทีเนี้ยในบ้านเราเนี่ยมันมีธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่ละ นะฉะนั้นแล้วเรามาลองดูซิว่าไอ้สีธรรมชาติเนี่ยมันจะ ทำให้เราเนี่ยมันอยู่กับเราแล้วก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าได้นะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมในการย้อมนะคะ อันดับแรก หม้อ หม้อเตาฟืนเราต้องมีนะคะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าถ้าเราย้อมปกติอ่ะคือต้องใช้ ต้องใหญ่กว่านี้ เพราะว่าอันนี้มันจะย้อมได้น้อย ถ้าเราใช้ประมาณ เอ่อกะละมังประมาณเจ็ดสิบเซน จะพอดี ประมาณได้หนึ่งกิโล นี่ก็ประมาณหนึ่งกิโล ถึงจะพอดีนะคะ อ่าแล้วก็ ต่อไปก็จะมี เกลือ เอาไปทำอะไรเอ่ย เอาไปให้มันนัว <laughs> เอาไว้ให้มันนัวนะคะ ก็สารส้ม สารส้มก็มันเป็นเอาไว้ เขาเรียกอะไร ให้มัน มีความติดทนนาน เดี๋ยวจะสอนวิธีใช้ว่าจะใช้ยังไง เนาะ แล้วก็สบู่ ถ้าเราไม่มีสบู่ก็เอาแต่น้ำอุ่นก็ได้ สบู่ใช้ในการ ชะละล้างใช่ไหม อันนี้เราก็เอาล้างเส้นใหญ่ ก่อนที่จะย้อมเนาะ ต่อไปขาดไม่ได้เลย เส้นด้าย แต่ที่เราจะใช้นะคะ
เส้นได้ อันนี้คือได้
ด้ายสีกวง อันนี้คือด้ายสีกวง เอ่อส่วนมากก็ ที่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 บ้านของแม่นะคะ จะใช้เป็นด้ายสีกวงเป็นส่วนใหญ่ จะไม่ไม่ได้ใช้ผ้าฝ้ายเพราะว่าเราไม่ได้ทอผ้าฝ้าย ใช่ อันนี้ก็คือผ้าฝ้ายแท้ที่ ใช่ใช่ อันนี้มันจะเส้นใหญ่ เส้นใหญ่กว่า แล้วเราจะมาดูว่าอันไหนมันจะ มันจะกินสีธรรมชาติของเรามากกว่ากันเนาะ ต่อไปก็จะมีผ้า เป็นผ้า ถ้าเราจะย้อมผ้านะคะ ควรใช้ผ้าที่ ผ้าคอตตอนหรือผ้าฝ้าย เอาแบบแท้ๆเลย จะใช้ผ้าใยสังเคราะห์มันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยกินสีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะ แล้วค่อยอ่า อุปกรณ์แล้วก็มี จริงๆจะต้องมีถุงตะข่าย สำหรับ กอง ขี้ควาย แต่วันนี้ มีมาไหมคะ
ตะข่ายตะข่ายอันนี้ปะอันนี้
อันนี้ใช่ไหมโอ้ใหญ่มาก แม่ไม่เห็น <laughs> มันใหญ่ อ่ามีถุงตะข่ายจริงๆใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อความสะดวก อันนี้จะใหญ่มากแต่แม่เอามา อาจจะเล็กกว่าแล้วก็สะดวกมือกว่าเนาะ จริงๆการย้อมจะใช้เชือกฟางมัดก็ได้หรือถ้าเรา ย้อมประจำจะเป็นห่วงอันนี้ไม่ได้เตรียมมาเนาะ จะเป็นห่วง ใช้สายยางเอาลวดลวดหรือเชือกก็ได้ค่ะเชือกมัดควายเรานี่แหละ สอดเข้าไปในห่วง เพื่อที่จะคล้องกับได้ เพื่อเวลาเราเราย้อมไปอ่ะมันร้อน มันจะสะดวกกว่าแต่ถ้าเป็นเชือกฟางอย่างเงี้ยมันจะ มันจะทำให้เราลำบากในการจับ อันนี้เราผสมน้ำมาหรือยังหรือว่าเอาแต่ อัตรา สิบกิโลต่อน้ำสามสิบลิตรนะคะ ถ้าเราใช้น้อยกว่านี้ก็ลดลงตามอัตราส่วนก็ได้ ก็คือว่าอันเนี้ย เหมือนเรา ย้อมผ้ากองโตๆเลย ถ้าเราจะย้อมแค่หนึ่งกิโลเราก็ลดลงเอาแค่พอใช้ก็ได้ไม่ต้องเยอะ โอ้ยกินก่อนก็ได้ลูกกินก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเป็นลมนะลูกนะ กินเลยลูกไม่เป็นไรค่ะ เอา อ่ะขั้นแรกนะคะเราจะกรองมูลควายก่อนนะคะเราจะกรองมูลควายก่อนลุกขึ้นมาดูได้นะดูวิธีการนะคะถ้าขึ้นต้นว่ามูลเนี่ยเหม็นแน่นอนนะคะไม่ต้องไม่ต้องว่าจะไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เหม็นเหม็นแน่นอนนะแต่ว่าเราจะมีวิธีการดับกลิ่นของมันนะคะเด็กๆเดินมาดูได้ลูกเดินมาดูได้นะคะ
พี่โจไหม
เราสามารถจะกรองได้ไหมอย่าให้มันข้นจนเกินไป
น้ำอยู่ไกลไหมนี่
พอก่อนนะคะพอก่อนก็ได้ปิดน้ำ
ปิดน้ำก่อน
ช้าๆครับช้า
ก่อนค่ะปิดน้ำก่อนเนาะ
เอาคนไปก่อนครับ
ทีนี้เราก็จะกรองเนาะ เอามือกรองค่ะมือกรอง
ๆอ้าวมือกลองครับมือกลอง
มือกรองค่ะมือกรอง
ตะลุงตุ้งแช่ ไม่ต้องไม่ต้องรัวนะครับ
ตะลงตรงแช่ค่ะ
ไม่ต้องรัว กองตะข่ายนะครับ
อย่าเทแรงนะโดนหน้าเพื่อนนะ
เบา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 
<laughs> จะได้สี สี brush on
โอ้สีสวยมาก
brush on สีใหม่ เป็นงานมากคนจับ
โอ้
เขย่า
เออ ซ้ายขวาซ้ายขวาบนขึ้นลงบนลงลงลูกโอเค
เออ
หนึ่งกะละมัง ความต้องการเราหนึ่งกะละมัง ใครที่ยืนอยู่อยากจะสอบถามว่าเออมีวัตถุมีทรัพยากรอะไรมีอะไรทำมั่งนะครับ สอบถามกับทางอาจารย์ทางวิทยากรได้เลยนะครับ
พืชนี่วงกว้างที่นี่วงน้อยๆแคบๆอ่ะ ภาษาอีสาน
นี่การทำความสะอาดง่ายๆเหมือนเราอาบน้ำเลย
ครับ
สบู่เลยแต่จริงๆ นี่อันนี้ง่ายที่สุดแล้วแม่ว่าสบู่นี่แหละง่ายที่สุดแล้วมันก็จะ
ปกติมันมีอย่างอื่นได้ด้วยเหรอ
มีค่ะเป็นน้ำหมักของทางมอ ต้มกันได้ลูก อันนี้ ซักเหมือนซักผ้าเลย
ทำไมเธอทำถุงมือก็ได้จ้ะ
หนาวบ่จ้า เวลาไปปั้นจิปั้นยากเด้ออย่าเฮ็ดของกัน อันนี้ล่างนี่ลูกล่าง พร้อมบ่ ล่างเลยจ้ะล้างเหมือน ล้างเหมือนเหมือนเหมือนที่ซักผ้าแล้วลูกล้างให้มันสะอาดสะอาดที่สุด ล้างล้างก่อนลูกล้างอย่าให้พันกันนะอย่าให้พันใส่หนึ่งกำมือนะคะหนึ่งกำมือ
คือมีเนาะคือเกียรติจังซี่จ้ะ พูดแต่ว่ามันนิ่มจริงๆนะนี่ป้ายแท้นะ
แม่นี่ของเขาเด้อ เป็นยอมบ่ มันไม่ถุงมือนะ เฮ้ยมันคือเป็นจังซี่มันพัน
แล้วก็ยืด ยืดให้มัน แขนแข็งแข็ง แขนแข็งแข็งเด้อ อ่ะ เย็น แล้ว ตากในที่ร่มนะคะ ตากในที่ร่มไว้ก่อนไม่ต้องตากแดดเด้อ ตากในที่ร่ม เกาะเสี้ยนออกให้หมดนะคะเดี๋ยวมันจะเกี่ยวเส้นได้เด้อเส้นได้จะขาดเวลาเราไปปั่นมันจะปั่นยากเนาะ พวกใดกระจับเอา พวกใดกระจับเอา ปั่นให้มันบัดมาเด้อลูกเด้อ มันต้องยานมันขาดลูกเส้นได้มันก็ขาดว่าจะเข้าบ่เฮ็ดให้มันของกัน จับโคก โคกน้ำมันให้น้ำมันออกนั่นละ นี่ เป็นการค่าย ค่ายเส้นได้ ให้มันยืดออกเพื่อที่สิรับน้ำที่เฮาสิยอมเนาะ
คือทอดนาผู้สิสูไห้ละอืม
อย่าพึ่งซูนให้แม่เด้อ มาจับ เออว่าเป็นยังมันหมุนขึ้นมามันดึงขึ้นมาดึงลงมา มันเป็นการไล่น้ำออกจากเส้นได้ที่ซื้อดอก แล้วก็เฮ็ดให้ได้มันตรง อ่า
สรุปคีมือออกไปเบิดเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะนำผ้าที่เราล้างนะคะ ลงในมูลควายที่ต้มไว้ค่ะ
จุ่มลงไป ยกจุ่มจุ่ม
แห้งเสียปั่น
เออเนาะเอาไม้มา
คนไปเลยหมุนหมุนเออ
มันเป็นอันนี้มันเป็น เป็นฝ้ายใช่ ช้า ลงไปเรื่อยๆลูกจะกินช้ากว่าเพื่อน เอามือจับเลย คนนี่ คนไหนคนอันนั้นเด้อ ไม่ต้องเอาไปใส่สารสม อ่ะ จุ่มลงไป สิบถึงสิบห้านาทีเอาลงไปได้ลูก
จุ่มลงไปเลย
ไว้ได้บอกค่ะแม่นค่ะ เอามาเลย ไปไว้นี่ล่ะ อันนั้นเอาขึ้นได้เลยไหมเอาขึ้นเลยค่ะเอามาลูก ไม่ได้ไปแห้งไปเลย ฮะ ได้ค่ะได้
ใส่กินในถุงช่วยหน่อยจ้ะ
ตะเกียวนม ถ้าของเรามันก็จะมีแต่ขี้ควาย
โอ้ยตอนนี้สวยค่ะ
มาด้วย
เวลาเรามัดน่ะถ้าเรามัดอันใหญ่ลายก็จะใหญ่
นี่สวย อ่ะ present ให้คุณหน่อย
อ่ะถือเอาเอานั้นออก
มาเราเปียกมือหนูมาเรียน